เรากำลังเดินทางไป
วัดพระศรีมหาธาตุ
ตอนนี้กำลังจะถึง ถึงที่ไหนนะ ถึงหน้าหกเก้าค่ะ แล้วเราก็จะไปขึ้นรถเมล์แล้วก็จะไปวัดพระศรีมหาธาตุกันนะคะทุกคน
Drink you spilled all over me. Lovers spit left on repeat.
ซุบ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  ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่วัดพระศรีมหาธาตุกันแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปที่วัดกันนะคะ นี่นะคะ ดูวิวนะคะ ดูวิว ถ้าเราถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายกันใหม่นะคะ ทุกคน เราจะกระโดดดึงไปนะคะ หนึ่ง สองสามปึ้งเราถึงกันแล้วนะคะท่านผู้ชมที่วัดพระศรีมหาธาตุนะคะ นี่ค่ะโอ้โหสวยมากนะคะ เรากำลังจะพาทุกท่านนะคะ พาทุกท่านนะคะ มานำเสนอเกี่ยวกับวัดนี้นะคะ ว่าประวัติความเป็นมาหรือสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของที่นี่เป็นอย่างไรนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะคะ ไปกันเลยปิ้ว
พระศรีมหาธาตุนะคะ ก็ตั้งอยู่ในเขตบางเขนกรุงเทพมหานครนะคะ ก่อตั้งขึ้นปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชาวพุทธนะคะ แล้วก็เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุวัดนี้เป็นศูนย์กลางของกิจกรรมทางศาสนาและเป็นสังคมในพื้นที่ โดยมีพระอุโบสถที่สวยงามและเป็นที่รู้จักกันดีนะคะ ก็คือ ข้างหลังนะคะ ที่เราจะไปพูดกันต่อไปนี้นะคะ
นี่นะคะ เราก็อยู่กับสถาปัตยกรรมที่แรกพระดา สถาปัตยกรรมแห่งนี้นะคะ ชื่อว่า พระเจดีย์ศรีมหาธาตุนะคะท่านผู้ชม โดดเด่นด้วยความเอ่อที่ขนาดใหญ่และสถาปัตยกรรมที่งดงาม ภายในนะคะบรรจุไปด้วยพระบรมสารีริกธาตุพระเจดีย์เป็นสถานที่ที่สำคัญสำหรับการสักการะบูชาของพุทธศาสนิกชน และเป็นจุดศูนย์กลางสำหรับการจัดกิจกรรมทางศาสนาต่างๆ เราจะไปกับสถาปัตยกรรมที่ต่อไปค่ะ ปิ้งนี่นะคะที่เรา พูดกันไปเมื่อกี้นะคะ ว่าสถาปัตยกรรมที่ที่สองของเรานะคะก็คือพระอุโบสถของวัดพระศรีมหาธาตุนะคะ ที่ลักษณะนะคะที่เป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามและโดดเด่นด้วยการออกแบบที่ประณีตและมีรายละเอียดทางศิลปะที่วิจิตรภายในพระอุโบสถนะคะ ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญ และใช้เป็นสถานที่ที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาหลายประการ เช่นการทำบุญตักบาตรพิธีบวชและการสวดมนต์ ต่อไปนะคะ เราจะไปถ่ายบรรยากาศ ทั้งโบสถ์และพระเจดีย์ให้ทุกคนได้ทราบได้เห็นว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นไงคะ แต่ตอนนี้ที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะ ไปกันต่อ
Drink you spilled all over me.
บรรยากาศตอนนี้ดีมากเลยนะคะ ก็คือ ฝนตก แถมรถก็จะชนตูดนะคะ ตอนนี้ อันนี้ก็เอาไปใส่ในคลิปเหมือนกันนะคะ ไม่เบื้องหลังค่ะ เป็นแบบเรียวๆ Day one Day one กับฉันและเพื่อนๆของฉันที่วัดพระศรีมหาธาตุนะคะ จะไปหาอะไรกินนะคะ แล้วเราก็จะเออสรุปการเดินทางของเราให้นะคะ ว่าเราเดินทางมายังไง และวิธีการเดินทางนอกเหนือจากที่เราเดินทางมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไป รอชมค่ะ ปิด ปิด